ย้ายมันเหลือน้อยกว่าไร่ละพันต้นก็พอนะครับ อย่าไปคิดว่าเราปลูกเป็นไร่ให้คิดว่าเราปลูกเป็นต้นนะครับ คืออย่างเงี้ยก็ต้องกบนะครับเนี่ย ก่อนที่เราจะฉีดเพราะว่าถ้าเราฉีด น้ำหมักขี้หมูโดนเขาเนี่ยเขาเค็มเขามันก็จะเปื่อยมันก็จะ ตายนะครับ ก็ต้องกบ แล้วมันเปลี่ยนเป็นหัวไม่ได้ด้วยเนี่ยครับอย่างเงี้ย ก็ต้องกบนะครับ เดี๋ยวผมเดินเดี๋ยวผม สวัสดีครับเพื่อนๆก็มาพบกับ Share by นายหน่องกันอีกคลิปหนึ่งนะครับ คลิปนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมาดูนะครับ แปลงที่เราทำกันแปลงแรกเนาะแปลงนี้ก็ปลูก ยี่สิบห้า เมษายนนะครับ วันนี้ก็ ยี่สิบ กรกฎาคมเนาะวันที่ผมถ่ายคลิปเนี่ยนะครับ มาดู เพราะว่าจะฉีดน้ำหมักขี้หมูและรอบที่สามนะครับ ก็มาดูมาสำรวจดูว่ามันเป็นยังไงนะครับ มัน เพราะว่าช่วงนี้สำคัญเราจะฉีดเอาหัวเขาแล้วนะครับ เราจะฉีดใส่โคนเนาะ เดี๋ยววันนี้มาเดินกบ เพราะว่ามันจะมีพวกฝนที่มันเซาะร่องนะครับ แล้วหัวมันมันจะโผล่เราต้องกบเขาก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะฉีด เพราะว่าเดี๋ยวมัน มันจะไม่เปลี่ยนเป็นหัวนะครับ ถ้ามันโดนถ้ามันไม่ได้อยู่ใต้ดินอ่ะรากมันเป็นหัวไม่ได้มันก็จะเป็นต้นนะครับ อุ้ยแดดออกแดดแรงครับ มา เดี๋ยวเข้ามาดูในคลิปกันครับผม หลังจาก <coughs> หลังจากที่เรา ฉีดน้ำหมักขี้หมูไปสองรอบนะครับ ก็ ก็หมุนเสร็จแล้วล่ะทั้งสามแปลงนะครับ ก็หมุนเสร็จเรียบร้อยนะครับ หลังจากไปเอาหญ้านะครับ แปลง แปลงที่ถ่ายในคลิปก่อนเนาะก็แปลงนี้มันก็ โอเคแล้วครับ มันสวยแล้ว นะครับโอ้ วันนี้ก็แดดร้อนครับเนี่ย ผมก็เลยเข้ามาดูก่อนนะครับ ก่อนจะฉีดน้ำหมักขี้หมูทุกครั้งเนี่ยเราก็ต้องมาดูก่อน นะครับ ว่าแปลงเราเป็นยังไงมันโอเคไหมนะครับ มันเรียบร้อยไหมเวลาเราฉีดแล้วจะได้เดินฉีดง่ายนะครับ หญ้าก็มีนะครับ แต่ก็อย่างที่ผมบอก มันก็สู้มันเราไม่ได้แล้วแหละเพราะว่ามันเรามันโตแล้วนะครับ ก็ฉีดรอบนี้ก็จะ ก็ฉีดใส่เง่าใส่โคนนะครับ เราจะฉีดเอาหัวนะครับอ่า เดี๋ยวคุยดูก่อนนะครับว่า ว่ามันมันเปลี่ยนเป็นหัวหรือยังนะครับ เพราะว่าสำคัญนะครับช่วงนี้ ถ้าเกิดมันไม่ยังไม่เปลี่ยนเป็นหัวเนี่ย เราก็ต้องหาโพแทสเซียมมาเพิ่มนะครับ เดี๋ยวคุยดูสักสองสามต้นนะครับเพื่อนๆ <coughs> แดดก็แรง หาต้นที่มันคุยง่ายๆหน่อย ไหนเรามาลองดูต้นนี้กัน คือมีหมด น่าจะคุยยากต้นนี้เดี๋ยวดูต้นนี้ดีกว่าครับ ไม่ชัดอีก เดี๋ยวมาฝั่งนี้ครับ เพราะว่าเราก็ต้องดูนะครับเพื่อนๆเนี่ยครับโอ้ยเป็นหัวแล้วครับเนี่ย ใหญ่แล้วครับเนี่ย ก็สามเดือนแล้วเนาะ นะครับ เอออย่างนี้โอเคครับ เห็นไหมโอ้ยมันคือมืดเถอะละ เอ้ย นะครับเป็น เป็นหัวแล้วนะครับก็ ก็ใหญ่ครับเนี่ยนิ้วโป้งนะครับ ก็โอเคนะครับ ก็เอา ก็จะเอาน้ำหมัก แหละมาฉีด นะครับต่อไป ก็น้ำหมักก็เพิ่มนะครับมันเนี่ย จะเข้าสามเดือนเนี่ยก็ใส่ไปสามลิตรนะครับต่อน้ำยี่สิบลิตร ก็อย่าลืมนะครับไคโตซานนะครับช่วยให้เขากินได้ดีขึ้นโอ้ยแดดแดดแดด ร้อนร้อน <coughs> สำหรับคลิปนี้ก็ เนี่ยครับก็หญ้าอย่างที่ผมบอกเนี่ยเขาก็เฉาตายไปเองครับ นะครับ พวกนี้เดี๋ยวก็ตายครับเนี่ยไม่เห็นแสงไม่เห็นอะไร นะครับเขาก็เฉาตายไปเองนะครับ แต่ไอ้ พวกที่ ยังไม่ตายก็มีแต่ไม่เป็นไรครับเนี่ยอย่างเงี้ย เดี๋ยวมันหมดอายุไขมันก็ตายไปเพราะว่ามัน มันสู้ สู้มันเราไม่ได้นะครับ มันก็ จะให้มัน เตียนไปเลยเหมือนฉีดยาก็ ก็ไม่ได้เลยนะครับเพราะว่า เราไม่ได้ฉีดเนาะ นะครับ ส่วนตรงที่เอามาซ่อมอย่างเงี้ยครับมันก็ไม่ทันเพื่อน นะครับมันมัน มันไม่ทันแล้วแหละนะครับเพราะว่ามันก็หมุนเนาะ มันไม่ได้อยู่ที่เดียวกันนะครับมันหลายแปลงเนาะ เข้าแต่ละแปลงก็อย่างน้อยก็เป็นอาทิตย์นะครับกว่าจะเสร็จ เดี๋ยวก็ ก็คงไม่มีอะไรนะครับสำหรับคลิปนี้เนาะ ส่วนราก ก็อย่างที่ผมบอกอย่างเงี้ยอย่างที่มันตายอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนๆก็คิดว่า ไร่หนึ่งนะครับ ให้มันเหลือแค่ อย่าให้มันเหลือน้อยกว่าไร่ละพันต้นก็พอนะครับอย่าไปคิดว่าเราปลูกเป็นไร่ให้คิดว่าเราปลูกเป็นต้นนะครับ คืออย่างเงี้ยก็ต้องกบนะครับเนี่ย ก่อนที่เราจะฉีดเพราะว่าถ้าเราฉีด น้ำหมักขี้หมูโดนเขาเนี่ยเขาเค็มเขามันก็จะเปื่อยมันก็จะ ตายนะครับก็ต้องกบ แล้วมันเปลี่ยนเป็นหัวไม่ได้ด้วยเนี่ยครับอย่างเงี้ย ก็ต้องกบนะครับ เดี๋ยวผมเดินเดี๋ยวผมจะเดินเช็คเนี่ยแหละพวกรากพวกนี้แหละนะครับเดินกบก่อนนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กด ซับสไครบ์ช่องเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกัน นะครับ เออดูอีกสักต้นดีกว่าครับ อ่ะ ดูเพราะว่ามันมันช่วงนี้มันสำคัญเพราะว่ามัน ต้องเปลี่ยนเป็นหัวแล้วนะครับ ถ้ายังเราก็ต้องรีบหาโพแทสเซียมมาใส่อย่างที่ผมบอกนั่นแหละ โอ้อันนี้ก็เปลี่ยนแล้วครับเนี่ยเป็นแล้วครับเนี่ย อ่าอย่างนี้ก็เป็นหัวแล้วแต่ไม่อยากคุยเยอะนะครับอย่างที่ผมบอกเพราะว่าคุยเยอะมันก็เจ็บเยอะมันก็ถลอกนะครับมันก็ต้องมาสร้างใหม่ นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เป็นหมดแล้วครับ ยังไงก็ฝากพี่ๆกดไลค์กด subscribe ช่องให้ผมด้วยแล้วกัน นะครับเดี๋ยวคลิปนี้ขอตัวไปก่อน ขอบคุณครับ